มาค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องสีกัน สีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์นะคะ สีเป็นหนึ่งในภาษาสัญลักษณ์ค่ะ เป็นสิ่งที่บอกกาลเทศะได้ ในทางสากลนะคะ เขาจะไม่นิยมสีฉูดฉาด ถ้าเขาถือว่าวาระนั้นเป็นวาระทางการ สีที่นิยมสำหรับวาระทางการก็คือ สีดำ สีน้ำเงินเข้ม สีเทาเข้มนะคะ มันจะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย ฟังดูแล้วมันทำไมมันเหมือนมีอยู่แค่สองสีสามสี จริงๆเนี่ยแค่สองสามสีเนี่ยสามารถสร้างสีได้เป็นพันๆเฉดพันๆสีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีการไล่อ่อนไล่แก่แล้วก็มีการผสมตามเนื้อผ้ากันไปนะคะ ทีนี้ตอนนี้มันมีดราม่าเยอะใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการแต่งกายของผู้นำการแต่งกายเอ่อด้วยการใช้สีสันต่างๆ บีจะบอกอย่างนี้นะคะ ในธรรมเนียมของคนตะวันตกเนี่ยสิ่งที่เป็นสากลก็คือสีเข้ม เพราะว่ามันแสดงถึงความเคร่งขรึม มันแสดงถึงพลังอำนาจ มันแสดงถึงอำนาจสั่งการแล้วก็การอยู่เหนือกว่านะคะ ดังนั้นคนที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาก็มักจะใส่สีเข้มกัน เขาจะใส่สีอ่อนหรือว่าสีสดๆในบางโอกาสเท่านั้น เช่น โอกาสที่เป็นลำลองหรือว่ามีงานสนุกสนาน แต่มันแตกต่างกันกับประเพณีในเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนๆสังเกตดูในงานของคนไทยนะ ถ้าเราไปใส่สีดำสีน้ำเงินเข้ม สีเทาเข้ม ผู้ใหญ่เขาจะไม่ชอบนะ ผู้ใหญ่เขาจะหาว่าเราแช่งเขา ในทางกลับกันเนี่ย คนไทยเนี่ยจะชอบแบบสีแดงสีเหลือง สีชมพู สีเขียว อย่างเงี้ยชอบมากนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกสนาน มันเป็นการให้เกียรตินะ ไม่ใช่การแช่ง เพราะฉะนั้นเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ มันเป็นเรื่องพูดยาก เราไม่รู้หรอกว่าในแต่ละท้องที่เนี่ยเขาจะชอบอะไรยังไงบ้าง แต่สิ่งที่เราควรทำนะคะ ก็คือไม่ว่าเราจะไปไหนเข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตามค่ะ เราควรจะศึกษาก่อนว่าธรรมเนียมปฏิบัติในท้องถิ่นนั้น หรือว่าสิ่งที่เขาบ้านเมืองเขาเป็นอยู่ในขณะนั้นน่ะธรรมเนียมมันเป็นยังไง แล้วเราก็ค่อยปฏิบัติตาม ถ้าอยู่ๆไปเราอาจจะรู้จากบ้านเมืองเขามากขึ้น แล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นไปตามสภาพแวดล้อม อย่างนั้นมันก็จะปลอดภัยกว่านะคะมัน